มาได้มาได้ครับผม รอบแรกครับผม ก้อยคือเก่าครับผมวันนี้ไม่ใส่เลือดครับ มีเสื้อเลือดครับผม ตอนนี้ห่อหนึ่งพอครับ ไปครับ ก่อนอื่นก็แก้ข้าวก่อนเด้อขออนุญาตครับผม จักโบกก่อน อ้าวสำนี้ละพอประมาณ ไปครับผม ขออนุญาตใช้มือนะครับเด้อ กินยำเลยแซ่บยำนั้น กินตอนไหนก็อร่อยเหมือนเดิมมาครับผม แซ่บๆเดียวครับผม อืม นะครับนะครับ กระเทียมไทย ดีต่อสุขภาพ ก้อยคือเก่า แบบนี้ไม่ใส่เครื่องในนะครับมีเครื่องข้างในเลยมันเนี่ยเอาเนื้อล้วนๆ อืม ผมพอดีครับไม่ต้องขมหลาย ผมนิดๆผมกำลังดีครับขมอำลำอำลำ อืม อยากกินต้มอึ่งก็ไม่ไหวครับราคาสูงเกิน กินก้อยนี่แหละครับ <laughs> อืม ร้านครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เวลาลงคลิปเลยครับ ไม่ค่อยมีเวลาเลย แวะมาซิมได้ครับ สมุทรปราการครับผม ถนนตำรุมุ่งหน้าบางพลีนะครับ ร้านลาบมุกดาหาร อยู่ตรงข้ามศูนย์อีซูซุนะครับ ถนนตำรุมุ่งหน้าบางพลีนะครับ สังเกตศูนย์อีซูซุนะครับตรงข้าม ลองชิมมาได้ครับ อืม อืม แล้วแต่คนมักนะครับเนาะบางคนก็ก้อยคั่วก้อยสุกนะฮะ
เอาหอมเพิ่มหนึ่ง
ไปกินอะไรครับ
กินลาบหมูค่ะ นี่ เมื่อกี้กล้องมันสะดุด
กินก้อยเปล่า
บอ ไม่แล้วเราต้องล้างมือด้วยไหมจับแล้วอะ น่าจะพอ
เรียบร้อยข้าวหนึ่งห่อ
แซ่บแซ่บ
มาได้มาได้ ก้อย
คือเก่า อันนี้ก้อยอันนี้ก้อยสุกเหรอ
ก้อยดิบ
ก้อยดิบ
ใช่ไม่ใส่เลือด
อ๋อ ไม่ อีกกำหนึ่งข้าวหมดพอดี
อืม อิ่มพอดี ช่วยกินหน่อย
มันก็จะไปกินของหนูเหมือนกัน
โอเค
พ่อมีแมนยูในเสื้อ
เรียบร้อยครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะครับ ก้อยแซ่บๆมาแล้วมาแล้ว
ไม่ ทำไมกล้องมันสะดุด